ใส่หรือไม่ใส่ เริ่ม
ใส่ ใส่ โว้วมีเสียงซ่านะ ไม้ใส่ ใส่ อุ้ย ไม้ใส่
ใส่
ไม้ใส่ ใส่ ใส่
น้ำมะขามเปียก
Enjoy ครับผม
ไอสัตว์เอ้ยไม่รู้ก็ต้องชิมอีก น้ำส้มสายชู
อ่ะ
บอกสิวไม่ถูกอ่ะ
ถูกหนึ่งครับ
ใช่ ใช่ไอ้ฟอสโดนแล้วบอกแล้วป่าประเทศ
โอ้ยเหี้ย โซดา
ไม่มีครับ
ไม่มี
ข้อสุดท้ายครับ ตอบไหม
ตอบครับ
ถูกต้องครับ
Enjoy ครับคุณฟอสลองชิมดูครับ สูตรของผม